สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้เลขเด่นแบบสามตัวสูตรนี้ของแอดละเด่นนะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ หนึ่ง สอง สาม ก็จะมีเลขหนึ่งลงไปล่างส่วนสองไปบนเข้าหลักร้อยนะครับ หวยออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองทุกท่านศูนย์หนึ่งสอง ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้เลขเด่นแบบสองตัวของแอดหนุ่มขอนแก่นนะครับนขกน้องเฟย อาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับหนึ่งนะครับเจ็ดกับหนึ่ง ต่อมาก็คู่โต๊ดบนมาตัวของแอดนาอ้วน งวดที่ผ่านมาคู่โต๊ดบนมาตัวได้เจ็ด ห้าสองนะครับก็จะมีเลขสองไปร้อย งวดก่อนนั้นนั้นก็มีเลขสามนะครับเข้าหน่วยหวยออกแปดหกสาม งวดนั้นมีหนึ่งสองด้วยนะครับ สองงวดหลังสุดก็จะประมาณนี้ทุกท่านงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน จัดไปครับใครถามหาคู่ต้นบนมาตัวของแอดนาอ้วน หลักร้อยของอาจารย์ได้เจ็ดกับแปดนะครับ ข้อมูลชุดสองตัว สามตัวอยู่ถัดลงมานะครับ แล้วก็ คู่โต๊ดบนมาตัวของอาจารย์ได้หนึ่งเก้าแปดนะครับหนึ่งเก้าแปด มาต่อกันที่แนวทางคู่โต๊ดบนของ บี แอนด์ วาย นะครับรูปแบบนี้ของอาจารย์งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ หนึ่งหกเจ็ดเก้านะครับก็มีเลขเก้า เข้าหลัก หน่วยนะครับหวยออกสองศูนย์เก้า สำหรับงวดใหม่นะครับอยู่ด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ดนะครับศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด ตามนี้ทุกท่านขึ้นหน้ากระดาษใหม่นะครับสูตรนี้ของอาจารย์ มาต่อกันที่แนวทาง เด่นสองตัวนะครับของเซียนท่าทราย งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เก้ากับเจ็ดนะครับก็จะมีเลขเก้า เข้าหลักหน่วยบนทุกท่าน หกงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้แปดกับเจ็ดนะครับ ตัวเด่นก็คือเลขแปดทุกท่านส่วนเลขเจ็ดนั้นถูกวางไว้ที่ตำแหน่งตัวรองนะครับ ทางเซียนท่าทราย มาด้วยกันก็เด่นสองตัวนะครับรูปภาพพี่หม่ำ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้สองกับหกนะครับมีเลขสอง ไปหลักร้อย สำหรับงวดใหม่ได้หกกับแปดนะครับ ทางเดินเลขก็ตามที่เห็นเลยทุกท่านมีเข้ามีหลุดนะครับ ใครรอใครตามใครถามหา มาแล้วนะครับ งวดใหม่ได้หกกับแปด วันที่ก็อยู่ด้านบนฝั่งทางขวานะครับ สิบเจ็ดทับหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาต่อกันที่เด่นสนบนเลขเด่นสองตัวรูปภาพทุเรียนของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ด งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับเก้ามีเลขเก้าเข้าหลักหน่วยบนนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวาเลยทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสี่นะครับหนึ่งกับสี่ เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับเป็นเพียงแนวทาง พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ทุกท่าน ใบนี้สอนบนทุเรียนนะครับเลขเด่นแบบสองตัว มาด้วยกันก็สนล่างอินทผลัมนะครับเลขเด่นสองตัว ข้อมูลล่างของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับคำนวณได้สี่กับห้า ห้าก็เข้าหลัก สิบนะครับหวยออกห้าหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้สี่กับเจ็ดทุกท่านสี่กับเจ็ด สนล่างอินทผลัมนะครับของอาจารย์สุภโชค ต่อมาก็สิบหน่วยบนนะครับของอาจารย์เวียงพิง สูตรนี้แอดเวียงพิงคำนวณได้สองสามสี่ห้าหกนะครับ สองสามสี่ห้าหก ถัดมาก็สอนบน วี สอง ของแอดรัฐเกตแก้วสิริอาจารย์คำนวณได้สามกับสองทุกท่าน อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ก็เด่นสนล่าง วี สอง อาจารย์คำนวณได้สามกับเก้านะครับ ต่อมาก็แอดศรีสะเกษกันเองนะครับเป็นข้อมูลชุดสองตัวเหนือใต้ อาจารย์คำนวณมาให้ได้สองชุดนะครับใบนี้ได้สามหกกับสามหนึ่งทุกท่าน สามหกกับสามหนึ่ง ต่อมาก็ชุดสรุปล่างของอาจารย์โกสัมพี สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้สองกับหกเด่นสุดก็จะเป็นเลขหกนะครับ แล้วก็สองตัวของอาจารย์ที่ทำได้ก็จะมีสองหกสามหกเจ็ดหกหนึ่งหก สองสามสองเจ็ดสองศูนย์สองสี่ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางรูปแบบนี้ทุกท่าน ชุดสองตัวของอาจารย์ท่านนี้ ที่ทำได้อยู่ในส่วนนี้เลยนะครับเจ็ดสอง เจ็ดหกเจ็ดเก้าสองหกสองเก้าหกเก้า ต่อมาก็สามตัวได้เจ็ดสองเก้า หกสองเก้าสองหกเจ็ดนะครับ วันที่อยู่ด้านบนนะครับสิบเจ็ดมกราคมหกแปด ต่อมาก็ชุดวัดใจนะครับของแอดคม อาจารย์ทำได้เจ็ดเก้ากับเจ็ดหกนะครับเจ็ดเก้ากับเจ็ดหก ใบนี้นะครับชุดเดียว ชุดเดียวสามตัวได้สองแปดห้านะครับสองแปดห้า สองตัวก็จะมีสองห้าสองแปดแล้วก็แปดห้า ต่อมาก็อาจารย์สมยศนะครับสิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกแปดนะครับ สามตัวของอาจารย์ทำได้แปดหกห้าเจ็ดแปดศูนย์แปดหกหนึ่ง สองตัวมีหกสามห้าสามแล้วก็เก้าสาม มาต่อกันที่แนวทางของไอ้ฟางฟางเข้าฟางนะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นได้หนึ่งกับหก สองตัวตรงนี้มีหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหกห้า แล้วก็ชุดเน้นนะครับเก้าหนึ่งหกเจ็ดสามตัวได้แปดเก้าหนึ่งกับแปดหกเจ็ด ต่อมาก็แอดหยกครุฑนะครับสามตัวได้สี่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่ สี่สี่หกนะครับแล้วก็สองตัวทางใต้ได้ห้าสอง ต่อมาจะเป็นแนวทางหนุ่มเหนือนะครับตามนั้นเลยทุกท่านแคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกชุดนะครับสามตัวชุดนี้ได้สี่ห้าศูนย์ สองตัวมีห้าศูนย์ ห้าสองแล้วก็หกศูนย์ ต่อมาก็แอดยายตุ้มนะครับ แอดยายตุ้มใบนี้ใบที่หนึ่ง ต่อมาก็ใบที่สองนะครับ ใบที่สองมีแปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าแปดหกเก้าหกศูนย์หก ใบนี้ของแสลงห้ามกินได้แปดหกห้ากับสี่หนึ่งนะครับแปดหกห้ากับสี่หนึ่ง ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีสิบเอ็ดนะครับสิบเจ็ดมกราคมหกแปด แคปหน้าจอเอานะครับไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ทีหลัง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ